สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์ของนางสมพรกันค่ะ เป็นไลฟ์ที่ไม่มีอะไรมากแต่ดิฉันจะเอามาให้ฟังแล้วก็มายืนยันกันว่านางสมพรจะมีปัญหาทุกครั้งที่สามี ไปเอื้ออาทรไปดูแลคนอื่นมากกว่าครอบครัว
ป้าไม่ได้ไปเที่ยวกับลุงเหรอคะป้าจิ๊บไม่ได้ไปค่ะตอนแรกว่าตั้งใจในชุดนี้ว่าจะไปไอ้ภูทับเบิกตอนแรกตั้งใจทีเนี้ยลูกไม่ไป เขาก็เลยเปลี่ยนกันแบบไปเที่ยวใกล้ๆเขาสามวานว่างั้นป้าก็เลยบอกว่าโอเคถ้าไปเขาสามวานเนี่ยคงได้เดินอีกแหละเพราะว่าป้าไปถ้ำนาคีเนี่ยปวดขายังไม่หายเลย <laughs> ก็เลยบอกขอบายนะกันพาลูกหลานไปเที่ยวเลยเดี๋ยวป้าจะขายของเพราะว่าวันเสาร์เมื่อกี้สัญญากับ FC ว่าจะขายของแต่ไม่ได้ขายนั่นก็เลยไม่ได้ไปลุงก็เลยพาทุกคนไปก็ลูกๆก็อยู่ที่บ้าน มัน ปวดขาทุกคนถ้าเดินซ้ำอีกก็คงจะแบบโอ้เยอะอยู่ก็เลยว่าถ้าไปใกล้ๆอย่างนี้โอเคลุงก็พาทุกคนไปเลยพาเด็กไปเลย ป้าก็อยู่ที่นาป้าต้องไลฟ์ขายของอะไรเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ คุณอุดมพรสวัสดีค่ะ เจมส์บอกน่าจะไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะใช่มันไอก็คือคล้ายๆกับว่าเรา ไอ มันเหมือนกับฉุกเฉิน เช้ามาปั๊บเมื่อวานนี้ก็ตอนเช้าจริงๆก็คุยกันเรื่องภูทับเบิกตั้งแต่วันที่แอดชิดพาลูกมาแล้ว ก็คุยกัน เมื่อเช้าวันเมื่อวานนี้ก็คุยก็เลยบอกทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเนาะไม่เป็นหลักเป็นการกันเมื่อเช้าน้ำมนต์ก็บอกว่าแม่น้ำมนต์ขอพักนะงั้นก็เลยป้าก็บอกกับลุงอยู่ว่าโอเคถ้าลูกไม่ไปลุงอยากไปก็ได้นะพาเด็กๆไปถ้าไปไอ้รอบเนี้ยโอเคพาทุกคนไปได้นะแต่ถ้ารอบหน้าทุกคนจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าป้าจะไปกับลูก ก็บอกกับลุงอย่างนั้นแต่ลุงก็โอเคลุงไม่ไป ก็ยกเลิกไปก็เที่ยวใกล้ๆไป แม่น ก็ว่าถ้ารอบหน้าเนี่ยนะต้องไปกันพาโอมน้ำมนต์ไปพี่โอมก็ถามเมื่อวานนี้ป้าก็ถามกลับมาจากอุดรป้าก็ถามว่าโอมไปหรือเปล่าลูกเขาก็บอกไม่ไปแม่เป็นไรแม่ไปเลยไม่ไปกับพ่อเลยอะไรเงี้ยน้ำมนต์ก็เขาเห็นพี่ไม่ไปเขาก็บอกพักอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วพี่โอมบอกว่าหลายคนสอบถามมาเมื่อวานในไลฟ์นะเมื่อเช้าป้าก็ลงคลิป น้ำมนต์กินไอชาบูใช่ไหมมันก็ถามว่าพี่โอมไม่ได้ไปเหรอพี่โอมไม่ได้ไปเหรอนะคะทุกคนจริงๆมันก็อยากจะบอกนะทุกท่านนะคำถามนี้มันจะบ่อยมากถ้าหากว่าไปไหนมีน้ำมนต์คนเดียวไม่มีพี่โอมอะไรเงี้ย ก็เราต้องเข้าใจว่าเขาโตแล้วแล้วก็ถ้าเขาอยากไปนะไม่ต้องบอกเลยเขาจะบอกแล้วว่าเขาอยากไปนั่นเราก็ต้องเข้าใจตัวลูกก็ด้วยว่าเขาโตแล้วเขาวัยรุ่นแล้วนะวัยที่เขาแบบว่า เมื่อคืนนี้ก็บอกอยู่โอมไปหรือเปล่าลูกไปเที่ยว แม่พาไปเปิดหูเปิดตาโอมบอกว่าแม่เดี๋ยวโอมก็ไปอยู่หอพักแล้วก็อยู่คนเดียวโอมก็โตแล้วก็อยู่คนเดียวได้ เพราะว่าเมื่อวานป้าบอกว่าถ้าน้ำมนต์ไปแล้วโอมอยู่คนเดียวลูกอะไรเนี้ย เขาก็บอกว่าอยู่คนเดียวแล้วเขาโตแล้วแม่แม่โตแล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะ FC หลายท่านนะไม่ต้องห่วงว่าไม่ไปครบสี่ครบสี่นะพ่อแม่ลูกเพราะว่าด้วยวันเวลาที่เราปล่อยให้ลูกเราอยู่ในบ้านนานนานจนเขาชินนานจนเขาชิน เขาชินแล้วเขาชินกับการอยู่บ้านแล้วนะชินกับการแต่ก่อน ที่ยังไม่เกิดเรื่องเกิดราวก็โอเคไปกับพ่อกับแม่ตลอด มันก็ติดมันก็ติดมันก็ชินแต่ด้วยความที่เรื่องราวต่างๆมากมายมันเกิดขึ้นวันเวลามันเปลี่ยนไปจังหวะที่พ่อจะว่างไปกับลูกมันก็ไม่มีเพราะนั้นมันก็ปล่อยเวลามา หลายปีเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเคยชินกับการอยู่บ้านเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจแล้วก็ทุกวันนี้เขาก็โตแล้วนะก็ต้องเข้าใจอีกแหละว่าเขาเลือกที่จะอยู่เพราะว่าเราไม่ได้บังคับให้เขาอยู่ <laughs> เพราะว่าเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากไปอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาไม่อยากจะฝืนมากเขาถามแล้วเขาก็ให้เหตุผล ว่าเขาโตแล้วอยากอยู่บ้าน ก็เหมือนที่ป้าบอกกันแหละว่าเขาอยากอยู่บ้านดีกว่าเขาอยากไปแว้นนอกบ้านนะต่อคำตอบง่ายๆนะ FC หลายคนนะแต่ถ้ามีจังหวะ ถ้าเขาอยากจะไปจริงๆอ่ะนะเดี๋ยวเขาก็ชวนเองเดี๋ยวเขาก็บอกแม่พาไปนู่นไปนี่หน่อย ก็เป็นเรื่องปกติส่วนน้ำมนต์เนี่ยเขาชอบเที่ยวอยู่แล้วเขาให้ทุกคนถ่ายได้อะไรได้นะหลายคนมันก็เขาเรียกว่ามุมมองการนำเสนอของชีวิตมันแตกต่างกันบางคนอยากออกสื่อออกอะไรได้ออกกล้องได้บางคนออกไม่ได้นั่นก็ต้องเข้าใจลูกไม่งั้นก็คงไม่ใช่ป้าแล้ว <laughs> นะสิ่งสำคัญคือเขาบอกว่านะกินข้าวในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อลูกไม่อยากจะออกไปข้างนอกพ่อแม่ก็ต้องอยู่ในบ้าน คิดง่ายๆแค่นี้เอง
ค่ะดิฉันให้ฟังกันยาวๆเพื่อที่จะเข้าใจบริบทนะคะดิฉันเคยพูดหลายครั้งว่าสมพรมีปฏิกิริยาทุกครั้งที่ ชัยพลเนี่ย ไปเที่ยวไป take care ไปดูแลคนอื่นตอนนี้มีใครมา มีเมียของเบ่ามืดแล้วก็มีลูกมา เขาก็เลยพาไปเที่ยวกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ไปเที่ยวกันสนุกสนานเถิกไปด้วยลูกชายคนเล็กไปด้วยหลายคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วไอ้คนโตล่ะดังดิฉันก็เช่นกันก็ถามขึ้นมา FC หลายคนของเขาก็ถามไปวันนี้เธอก็ออกมาพูดทำนองว่า FC ถามกันมาเยอะเขาบอกว่าเขาให้เกียรติ respect ลูกเขาว่าลูกเขาไม่อยากไป บอกให้พ่อแม่ไปเที่ยวกันเลยวันนี้ก็มีการชวนไปเที่ยวอีกเธอก็บ่นเห็นไหมคะว่า คือไม่ได้มีการวางแผนเขาน่ะอยากจะไปแต่อยากจะไปเฉพาะแค่ครอบครัวของเขาพ่อแม่ลูก4คน และไม่ให้คนอื่นไปด้วยเพื่อที่จะไม่ได้ถ่ายคลิปถ้าคนอื่นไปพวกนี้ ต้องถ่ายคลิปเพื่อถอนทุนคืน วันนี้เธอก็เลยไม่ไป ปล่อยให้ไอ้พวยไปเที่ยวไปเล่น ทีนี้เถิกเนี่ยจะมีปัญหาทุกครั้งที่ พวยไปกับคนอื่นกับยูทูบเบอร์แล้วมีอาการมีความสุขมีอะไรที่แบบปลดปล่อยปล่อยวางได้มากกว่า กระทั่งยูทูบเบอร์บางคนก็จะบอกว่าวันนี้ป้าไม่มาลุงสนุกมากลุงอย่างนู้นอย่างนี้ ดิฉันชี้ให้เห็นว่าครอบครัวของพวกเขาเนี่ยมีปัญหากันตรงนี้เธอพยายามจะบอกว่าพ่อลูกชายคนโตเนี่ยบอกว่าโตแล้วชินแล้วในการอยู่คนเดียว จริงๆปัญหามันคือว่า ลูกชายคนโตไม่อยากออกไปไหนกับพ่อแม่เขาก็พูดให้เราได้ฟังชัดว่าลูกบางคนก็ยอมให้ถ่ายคลิปลูกบางคนไม่ยอม เธอถึงพยายามจะเรียกร้องเวลาเป็นส่วนตัวจริงๆกับครอบครัวโดยไม่ต้องเอาคนอื่นไปด้วย ซึ่งไอ้พวย ก็ไม่ขานรับเรื่องนี้เลือกที่ จะไปเมียไม่ไปลูกไม่ไปคุณก็อยู่บ้านไปก็แล้วกันฉันก็ไปเที่ยวกับยูทูบเบอร์พาเด็กๆลูกคนอื่นไปเที่ยวไปสนุกสนานกันแล้วก็มีภาพอะไรที่มันมีความสุขมีการปลดปล่อยจำได้ไหมคะกับคุณอาย่าอังกฤษที่ไอ้พวยทิ้งเมียทิ้งลูกซึ่งจะต้องพาลูกไป ปฐมนิเทศอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้พวยก็ไม่ไปอีเถิดก็ต้องเอาลูกออกมานั่งพูดว่าพ่อไม่รักษาสัญญานั่นโน่นนี่หลายๆครั้ง มางวดนี้ จะไปเที่ยวกันเถิกอยากจะไปเฉพาะครอบครัวแต่ปรากฏว่ากลายเป็นยูทูบเบอร์อย่างไอชิดมาออกโปรแกรมออกแผนว่าอยากจะพาลูกไปเที่ยวตรงนี้และไอ้พวยก็สนับสนุน โดยที่เถิกเองก็บ่นว่ามันกระชั้นชิดเกินไปทำไรไม่วางแผน ตรงนั้นบอกให้รู้ว่าคอนฟ lict ของพวกเขาก็คือว่าเขาไม่มีครอบครัว เพราะว่าไอ้พวยหัวหน้าครอบครัวจริงๆมองว่าครอบครัวคือยูทูบเบอร์ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะ4คนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2คนในขณะที่เธออยากมีวาระที่เป็น ไปกินไปอะไรโดยที่ไม่ต้องถ่าย คอนฟ lict อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกชายคนโตไม่อยากไปไหนด้วยโดยอ้างว่า อีกหน่อยก็ต้องไปอยู่คนเดียว นานเท่าไหร่แล้วที่เด็กคนนี้ไม่ออกไปไหนกับพ่อแม่ ทุกคนรู้ดีเขาไม่ออกไปเพราะอะไร การจะไปนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่กับครอบครัวมันเป็นเรื่องน่าอายนักเลย จะมาอ้างว่าโตแล้วไม่ออกไปไหนด้วยเพราะเป็นวัยรุ่นแล้วมันก็ ไม่ใช่นะคะการออกไปนั่งกินกับครอบครัวมันน่าจะเป็นเรื่องที่จะโตจะวัยรุ่นจะอะไรยังไงมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าออกไปแล้วไม่ถ่ายคลิปก็จะมีปัญหากับยูทูบเบอร์ เพราะยูทูบเบอร์ที่ไปด้วยต้องช่วยจ่ายค่าอะไรหลายๆอย่างเขาก็ต้องถอนทุนคืนถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ทุนแต่ลูกคนโตไม่ให้ถ่ายคลิปไม่อยากจะติดเข้าไปมันก็จะลำบาก ดังนั้นลูกคนโตจึงไม่ไปไหนด้วยหนึ่งไม่อยากออกคลิปโดยถึกมองว่าที่ลูกคนโตไม่ไปเป็นเรื่องของคลิปเท่านั้นคือไม่อยากออกสื่อแต่จริงๆลูกคนโตที่ไม่ไป ไม่ใช่ไม่อยากออกสื่อหรือเปล่าแต่ไม่อยากไปไหนกับพ่อกับแม่ตัวเองไม่อยากให้คนเห็นว่าตัวเองอยู่กับครอบครัวนี้ปัญหามันคือตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูภาพความสุขของไอ้พวยที่ไม่มีลูกเมีย ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นปัญหาสำคัญสำหรับสมพร ที่ไม่พอใจผัวก็คือผัวมีความสุข ดูอาระอาราบดูมีความสุขกับครอบครัวของคนอื่น เวลาไปเที่ยวอะไรที่ไม่มีเมียไม่มีลูกไปเข้าออกอาการแบบนี้เสมอคือเต็มที่ แล้วก็ยังมีแคปชั่นที่บอกว่าวันนี้ป้าไม่มาลุงนู่นลุงนี่ อันนี้คือปัญหาของครอบครัวนี้ ซึ่ง เถิกจะพูดว่าแต่ก่อนลูกก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวลูกก็ไปไหนมาไหนด้วยกันดีแต่พอเกิดเรื่องเกิดราวมาแล้วพ่อไม่มีเวลาให้ลูกไม่มีเวลาที่จะมาดูแล น้อยครั้งที่จะได้มีเวลาให้กับครอบครัวมีแต่เวลาให้คนอื่น ตรงนี้เป็นการตำหนิติเตียนผัวหรือเปล่าต้องมองดูดีๆค่ะเพราะไม่ได้พูดครั้งแรกและไม่ได้พูดครั้งเดียวจะมีอยู่เรื่อยๆโดยเถิกพยายามจะบอกว่าฉันไม่ไปด้วยเธอจะอยากจะไปเธอก็ไปไปกับพวกเธอไปกับลูกคนอื่นเธอก็ไปฉันกับลูกจะอยู่ที่นี่วันนี้ฉันมีงานฉันต้องทำนู่นนี่ฉันต้องดูแลลูกแต่อาหารการกินของลูกก็เป็นท้ายบ้านมีคนจัดการให้นะคะโดยมีการอ้างว่าลูกชายคนโตโตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วไม่อยากไปกับพ่อกับแม่แต่เพื่อนความจริง ต่อให้เป็นเด็กกว่านั้นเขาก็ไม่อยากไปด้วยเพราะอะไร แต่ตอนนี้โตแล้ว กล้ายืนยันว่าตัวเองไม่ไปแต่ตอนสมัยเด็กๆหลายครั้งที่จำต้องยอมไป แล้วพ่อกับแม่โดยเฉพาะแม่ไม่รักษาสัญญาเพราะต้องเอาลูกไปทำมาหากินในการให้คนอื่นถ่ายคลิปเพราะคนที่ไปด้วยช่วยจ่ายช่วยหารค่านู่นค่านี่ ตอนนี้เถิกเองก้ำกึ่งเงินก็อยากจะเอา ความเป็นสุขสงบในครอบครัวไปด้วยกันเฉพาะสี่คนพ่อแม่ลูกก็อยากจะ ทำ แต่ไอ้พวยไม่มีความสุขมันสนุกและ มันสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าถ้าอยู่กับครอบครัวอื่นอยู่กับเด็กคนอื่น ที่ไม่ใช่เมียไม่ใช่ลูกตัวเองเพราะบางทีทำอะไรขึ้นมาเห็นผิดปกติลูกชายก็จะถามว่าพ่อทำอะไรด้วยเสียงเขียวเข้ม ตอนนี้เด็กโตแล้วกล้าที่จะพูดอะไรตรงๆกล้าที่จะแสดงสีหน้าอาการต่อต้าน ดังนั้นไอ้พวยจึงรู้สึกว่าเป็นอิสระมากกว่าไปไหนมาไหน มียูทูบเบอร์รายล้อมมีครอบครัวอื่นรายล้อมแต่ไม่มีครอบครัวของตัวเอง ตรงนี้เป็นจุดที่น่าคิดนะคะไอ้ที่บอกว่าคำสาบาน มันสำลิดผลแล้วครอบครัวสาวิตรีแตกแยกครอบครัวบางครอบครัว ความแตกแยกไม่ได้อยู่ที่ทะเบียนสมรส แต่มันอยู่ที่พวกคุณได้เป็นครอบครัวกันจริงๆไหมทำไมลูกคนโตถึงอายที่จะออกไปไหนกับพ่อแม่ โดยอ้างว่าโตแล้วอยู่คนเดียวได้ ในขณะที่คนเล็กยังยอม ยอมเพราะอะไรคนเล็กเพิ่งพูดไปว่าชอบเลโก้ จ่ายเดือนที่แล้วจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเลโก้ไปเกือบหมื่นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ต้องการอะไรต้องการเงินไปซื้อของเล่น เขารู้ว่าถ้าเขาออกสื่อถ้าเขามานั่นมานี่เดี๋ยวก็จะได้เงินทิป จาก FC ไปชี้นู่นชี้นี่อุ้ยอันนี้แพงไปอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนสมทบช่วยซื้อให้ เพราะฉะนั้นคนเล็กต้องการเงินจึงยอม แต่ก็ยังมีความรักความผูกพันกับพี่ชายวันนี้ไม่ไปด้วย อันนี้เป็นแม่บอกนะว่าลูกคนเล็กขอตัวไม่อยากไปแต่ตัวแม่ฟังเสียงชัดว่าโกรธ ที่คนอื่นมาวางแผนว่าให้ผัวตัวเองต้องพาคนนู้นคนนี้ไปเที่ยวโดยที่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว แต่จะอ้างว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดคดีถ้าเขาจะหาเวลาให้ครอบครัวมันหาได้อยู่แล้วค่ะ แต่เขาไม่หา เพราะอะไร เพราะเวลาที่เขาไป โดยไม่มีครอบครัวลูกๆและเมียไปด้วยเขามีความสุขได้มากกว่าไม่มีใครมาคอยจับผิดไม่ต้องคอยเกรงไม่ต้องสร้างภาพพ่อที่แสนดี เพราะเขาไม่ได้เป็นอยู่แล้ว แต่พอซื้อของอะไรให้ลูกยูทูบเบอร์คนอื่นเขาจะ ได้หน้าได้ตา ได้ความรู้สึกว่าเป็นคนใจดีมอบนั่นมอบนี่ให้ เดี๋ยวเรารอดูกันว่า ในคู่ของเบามืดเนี่ย เมียกับลูกของเบามืดจะเข้ามาสมทบจะเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมดงดอกหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ ตอนนี้เพิ่งมาก็เริ่มกล้าให้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆจะดึงดูดใจให้เข้ามาอยู่แล้วก็เป็นครอบครัวเพื่อที่จะมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านั้น แอดมินตัวน้อยเป็นคอนเทนต์ให้ได้ ลูกๆยอมรับเพราะว่าเห็นมาแต่เล็กแต่น้อย แต่ลูกของเบามืดถ้าจะกลายมาเป็น อะไรที่เป็นคอนเทนต์ของคนในนา ว่าไอ้พวยมีความรักเด็กเอื้อเอ็นดูเด็กคนอื่นซึ่งเป็นเด็กผู้ชาย ปัญหานี้จะเกิดขึ้นไหมกับครอบครัวสมพรและชัยพล เอาใจใส่แต่ครอบครัวคนอื่นกับลูกคนอื่น แต่ครอบครัวตัวเอง อ้างสารพัดว่าลูกไม่อยากออกสื่อเคารพสิทธิ์ของลูกแต่ไอ้ที่ตัวเองบังคับให้ลูกออกมายืนหน้าบูดหน้าเบี้ยวแล้วถ่ายรูปบังคับให้ลูกต้องทำเซอร์ไพรส์อย่างนู้นอย่างนี้ อันนั้นเรียกเคารพเหรอคะ รอดูกันค่ะ อะไรหลายๆอย่าง เราเห็นอยู่ การพูดครั้งนี้เป็นการบ่งบอกพวกยูทูบเบอร์ว่าเธอกำลังขโมยผัว ขโมยพ่อของลูกฉันไป ให้เป็นของพวกเธอฉันกับลูก ต้องรออยู่ที่บ้าน รอความเมตตาว่าเมื่อไหร่ผัวจะหันมาเห็นสักทีว่าครอบครัวที่แท้จริงคือเมียกับลูกสองคน ไม่ใช่พวกยูทูบเบอร์ที่ถ้ามีผลประโยชน์ก็อยู่หมดประโยชน์ก็จะไป นี่คือ ข่าวสารที่อีเถิดอยากบอกออกมาในไลฟ์นี้หรือเปล่า รอดูกันค่ะ